บอกว่าอะไร
การตรวจสอบแชตจะช่วยให้คุณรู้สึกปลอดภัย
ปิดเนาะ
เลือกว่าสามารถใครเข้าร่วมแชตได้
นี่ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้อยู่ที่พระใหญ่นะคะ ตอนนี้อยู่กับช่องเพนเพน Channel นะคะ วันนี้ก็มากราบขอพรนะคะ เดี๋ยวซื้อ น้องใบข้าวนะคะ น้องใบข้าวซื้ออาหาร <laughs> น้องใบข้าว
สั่งวอฟเฟิลให้
เอาผลไม้อะไรบ้างอะลูก
ผมกาแฟป๋องนี่ ที่มีกาแฟกระป๋อง
เดี๋ยวค่อยมาก็ได้เนี่ย ไปดูผลไม้กันก่อนเถอะ ไปลูกไป สวัสดีค่ะทุกคน
ไปเข้าห้องน้ำก่อนได้ไหมอะ
ตอนนี้อยู่กับเพนจิตสัมผัสนะคะ ห้องน้ำเหรอ ดูผลไม้นะคะทุกคน
อะไรคะ
น้องผมเอาอะไรลูก อันนี้อะไรมะม่วงเหรอ
อืม
เปรี้ยวไหมคะ
ผมเปรี้ยวหนูแก้วขมิ้นอ่ะเขาอยู่
อมเปรี้ยว <laughs>
เปรี้ยวหน่อย
เปรี้ยวหน่อยๆก็
เอามะม่วงกับฝรั่งก็ได้
เอ้ยมีแอปเปิลนะ
อืม
แอปเปิลลูกใหญ่เหรอ
มะ
สับปะรดเหรอ
ม่วง กับสับปะรดมะม่วง
อะไรมั่งคะ
สับปะรดดูสิ สับปะรดเปรี้ยวไหมคะ
ไม่เปรี้ยวหรอ อืม
<laughs>
รสอะไรคะ
กับมะม่วงค่ะ
มะม่วงแก้วเนาะ
อันนั้นเปรี้ยวไหมคะ อันนี้มะม่วงอะไรอ่ะ
นั้นบ๊วย
อ๋อ เป็นบ๊วย
แช่บ๊วย
เป็นบ๊วยมะม่วงบ๊วย สองอย่างเหรอคะ
ค่ะ
มันเงียบคนไปเดินงานหมดนะ มันหยุดที่
ตอนทีแรกคิดว่าเขาจัดงานที่นี่เนาะ
เขาไม่จัดนี่
แล้วก็ไม่จัด
หลายปีแล้ว
เนาะหลายปีแล้วเนาะ
ค่ะ
เพราะว่า
เพราะว่ามันไกลตัวเมืองโครงการอาหารอร่อยก็ขายไม่ออก
อื
<laughs> ถ้าอยู่แถวนั้นมันจะใกล้ตัวเมืองไงกลางคืนอะไรเขาก็ออกมา
ม แต่ว่า
40ค่ะ
ที่จอดรถมันยากนิดนึงตรงทางนู้นอะเพราะว่าปีที่แล้วไป
หืม
มา
ไม่ได้จอดไอ้ตรง ไอ้นั่นก็เข้าไปจอดได้หมดเลยนะ
ใช่มันเดินไกล
ถ้าเรา เดินไกลเหรอ
เดินไกล เดินไกล วันนี้มาขอพรที่นี่
อ๋อ
มากราบขอพรที่นี่ อันนี้ต้นอะไรอะมะรุมเหรอ มะรุม
ไปเข้าห้องน้ำค่ะ
ได้ได้ได้ลูก ห้องน้ำเหรอ แล้วอันนั้นเท่าไหร่ไม่รู้จ่ายเงินหรือยัง
ยังไม่ได้จ่าย
เหรอ ลูกยังไม่ได้จ่ายเงินเลยเดี๋ยวจ่ายเงินให้หน่อยเพราะว่าลูกจะไปเข้าห้องน้ำลูกปวดฉี่ สวัสดีค่ะทุกคนใครเข้ามาแล้วทักทายได้นะคะ
แป๊บนึงนะคะกำลังสั่ง
เท่าไหร่
ยังไม่รู้เลย อ๋อ อันนี้ ใบข้าวสั่งกี่อันนะลูก
อันเดียวใช่ไหมลูก เป็น60ค่ะ ราดอันนี้ค่ะอันนี้ แลต มีช็อกโกแลตแล้วก็บลูเบอร์รี่แล้วก็คาราเมล
เอาคาราเมล
ใช่ค่ะรับใช่ไหมคะ
รอแป๊บหนึ่ง <laughs> ไปข้าวรอได้ไหมอยู่เนี่ย ไม่ได้ล่ะ เดี๋ยวพ่อรอก่อนไปข้าวนะเดี๋ยวยีเดินไปดูนู่นก่อน โอเค อุ้ยดอกดาวเรืองนะคะดอกดาวเรืองสวยมาก
ต้องว่า
เขาเข้าห้องน้ำ สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้อยู่ที่ วัดใหญ่นะคะเพชรบูรณ์ พุทธอุทยานเพชรบุระนะคะ ตรงนู้นก็เป็นน้ำนะคะให้อาหารปลานะคะ กล้องสั่นไปนิด ดอกอันนี้สีขาวสวยมากเลยนะคะทุกคน ตอนนี้กำลังออกดอกสวยมาก สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้อยู่กับเพนจิตสัมผัสนะคะ ตรงนี้ก็เป็นสถานที่พระใหญ่นะคะ เพชรบุระ พระองค์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะคะ วันนี้มากราบขอพรนะคะ สวยมากดอกอันนี้กำลัง เห็นไหมคะทุกคน สง่างามมากๆ ตรงนี้เขาทำพญานาคนะคะ สวยมาก
อันเก่า อันใหม่
น่ะ เดี๋ยวหนูส่งให้ดูว่า
รวมสีเหลือง
มีไซส์อะไรบ้าง
นี่เป็นพญานาคนะคะ
หนูจะได้เก็บไว้
ว่า
สวยมาก สวยมาก เป็นพญานาคคู่นะคะ เขาทำใหม่นะคะทุกคน พญานาคคู่ นี่องค์พระใหญ่นะคะ สีทองนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ พระพุทธมหาธรรมราชาเฉลิมพระเกียรตินะคะ ตรงนี้ เป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของชาวจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ และนักท่องเที่ยวนะคะ ที่มากราบ ไหว้ขอพร มากราบสักการะบูชากันนะคะทุกคน วันนี้ก็เป็นวันหยุดพักผ่อนค่ะ ก็เลย ได้มากราบขอพรนะคะ ท่าน มากราบขอพรท่านนะคะ ข้างหลังก็จะ ให้อาหารปลานะคะ ตรงนี้เป็น องค์ที่เขาจะมา ปิดทองนะคะทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็น พวงมาลัยดอกไม้นะคะ ก็ให้ชมองค์พระใหญ่กันเต็มๆเลยนะคะทุกคนก็ขอให้ทุกคน สมหวังดังปรารถนานะคะ วันนี้แดดร้อนมากเลยค่ะ วันนี้ก็ขอลงไลฟ์ไปแค่นี้ก่อนนะคะทุกคน ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ ก็ฝากเพลงจิตสัมผัสด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านเลยนะคะ ขอให้คุณทุกคนโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ